สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตโต๊ะเขียนหนังสือของเราให้ดูกันนะคะ เพราะว่าเคยทำไปนานแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาทำใหม่นะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มที่ชั้นนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสอที่เราใช้เมื่อเทอมที่แล้วนะ ก็จะมีหลายอย่างรวมกันนะ แล้วก็ในนี้นะคะ เปิดเอาไว้เมื่อกี้แล้ว จะเป็นเมจิยี่ห้อนี้นะ Master Art นะคะนี่ แล้วก็จะมีพวกยางลบรูปต่างๆนะ มีสติกเกอร์นะคะที่เมื่อก่อนชอบมาก คือมีเยอะมาก แล้วก็มีในถุงนี้ด้วยนะที่ได้ฟรีนะคะ เยอะมาก ชั้นที่สองนะคะ จะเป็นพวกสมุดเปล่าที่ไม่ได้ใช้นะคะ ที่ซื้อมานะ ก็จะมีหลายแบบ อยู่ในนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพวกสันห่วงต่างๆ นี่มีแบบเส้นขีดด้วยนะคะ นี่ไม่ได้ใช้เลย ก็เป็นแบบสมุดธรรมดาอย่างนี้ก็มีนะคะ มีหลายแบบมาก ก็มีพวกกระดาษโน้ตที่ได้ฟรีจากซื้อนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ อยู่ในนี้ ต่อไปชั้นนี้จะเป็นพวกของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็จะมีเป็นสีไม้ ในนี้ก็จะเป็นสีไม้เหมือนกัน แล้วก็มีโหลดินสอ มีเครื่องคิดเลข มีนาฬิกา มีแผ่นรองตัดกระดาษนะคะ แล้วก็พวกไม้บรรทัดเนาะ ที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ก็จะมาดูตรงนี้จะเหมือนเดิมนะคะ ก็มีพวกพวงกุญแจ มีอันนี้ นี่นะคะ ตรงนี้จะเหมือนเดิม ก็มีอันนี้ อันนี้เพื่อนเราเขียนนะคะ แต่เราเอามาแปะเองนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นดอกไม้นะคะ มีที่ฉีดสเปรย์นะ แล้วก็มีพวกตัวปั๊ม มียาธาตุนะคะ แล้วก็มีแป้ง ตรงนี้ก็จะเป็นปฏิทินที่ไม่ได้ใช้ มีกระจก แล้วก็มีคำศัพท์เกาหลี แล้วก็ในนี้ไม่แน่ใจว่ามีอะไรนะคะ แล้วก็ในนี้ เป็นที่วางเอาไว้วาง iPad นะคะ แล้วก็ในกล่องนี้จะมีพวกไฮไลท์ที่ชอบมากๆนะคะ นี่ คือไม่รู้มียี่ห้ออะไรบ้างนะ คือมันเยอะ แล้วก็พวกที่ได้ฟรีนะนี่ อันนี้จะเป็นพวกที่ได้ฟรีนะคะ แล้วก็พวกของมูจิ กับสารสะจะมาไว้ในนี้นะคะ ที่เป็นปากกาไฮไลท์มูจิกับสารสะนะ นี่ แล้วก็เนี่ยพวกของแพงๆก็จะไว้ในนี้นะ ต่อไปตรงนี้จะเป็นยางลบแท่งนะ แบบแท่ง แล้วก็จะมีปากกาหัวโตต่างๆ มีปากกาทั้งดำแล้วก็น้ำเงินอยู่ในนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีรูม้วน นะคะ ไม่ได้ใช้ ทีนี้จะมีพวกบัตร มีพระ มีโพลารอยด์นะคะ นี้ แล้วก็พวกของไม่ได้ใช้นะ ตรงนี้ จะเป็นพวกไม่ได้ใช้ แล้วก็ในชั้นนี้จะเป็นพวกปากกาดินสอที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ แล้วก็ในนี้เป็น กระดาษโน้ต นี่น่ารักมาก ก็จะมีปากกาหัวแหลมเอาไว้เขียนนะคะนี่ แล้วก็มี planner ยังไม่ได้ใช้เลย มีตารางธาตุอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มี สายชาร์จ กับ power bank <laughs> แล้วก็มีนาฬิกา ส่วนตะกร้านี้จะเป็นแบบ ของที่ใช้บ่อยๆนะคะนี่ มีสมุดบัญชี มีที่ชาร์จ ปากกาเขียน iPad นะ มีไฟ มีแฮนด์ครีม มีกุญแจห้องอะไรอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ซื้อมายังไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทปที่ ใช้บ่อยนะคะ เพราะว่ามันถูก <laughs> ก็เลยใช้บ่อย แล้วก็ในนี้จะเป็นตะกร้าโพสต์อิทนะคะ นี่ก็โพสต์อิท นี่ อันนี้คือได้ฟรีหมดเลย นะคะ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น My Color ต่างๆนะคะ แล้วก็มียี่ห้ออะไรไม่รู้ แล้วก็มี อันเนี้ย Twin Liner นะคะ แล้วก็มี ไฮไลท์ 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 แล้วก็ไฮไลท์ แล้วก็ปากกาหัวแหลม ก็มี อันนี้ก็เป็นพวกเทปเหมือนกัน นี่ก็เป็นสติกเกอร์เทป นี่ก็เทป ตรงนี้จะเป็น พวงกุญแจนะคะ แต่ว่าเรามาไว้ในนี้ แล้วก็มีที่ห้อยเข็มขัดนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใช้นะคะ อันที่ใช้เราจะมาวางไว้ในนี้ ส่วนชั้นนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นเบโคลัส แล้วก็ชั้นนี้จะมี พวกกระดาษโน้ต นี่นะคะ เต็มเลย แล้วก็แม็ก แม็กที่พังแล้วนะ แล้วก็มีกาว นี่นะคะ ส่วนชั้นนี้จะมีไส้ปากกาแล้วก็โพสต์อิทนะ
อยู่ในนี้
ต่อไปจะเป็นปฏิทินของ บี ที เอส เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นพวกปากกาน้ำเงินที่บางอันก็หมดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาออก แล้วก็มีดินสอ นี่นะคะ ดินสอ ต่างๆ แล้วก็กระปุกนี้ เป็นกระปุกของแพงนิดหนึ่ง <laughs> พวกของลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะมาไว้ในนี้ นี่นะคะ พวกของลิขสิทธิ์เนาะ ก็จะไว้ในนี้ ต่อไปมาดูลิ้นชักนี้นะคะ ลิ้นชักนี้ก็จะเป็นของที่เราชอบชอบนะคะ ก็จะมาใส่ไว้ในนี้ อย่างแรกเป็นโพสต์อิทแบบพับนะคะ มีอยู่สองลายนะ แล้วก็มีสมุดโน้ตจิ๋ว เยอะมาก ไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็ แบบใหญ่นะคะ คือมีหลายลายอยู่ในนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์ อันนี้เนาะที่รีวิวไป มีเซตจดหมาย แล้วก็มีที่ห้อยบัตรเนาะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตเพนโทนนะคะ แล้วก็กระดาษโน้ตลายนี้น่ารักมาก มีสติกเกอร์ นี่นะคะ มีพวกเทปที่เป็นลายลิขสิทธิ์นะคะ จะไว้ในนี้ พวกเจ้าหญิงต่างๆ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทปลายใหม่ที่ซื้อเนาะ แล้วก็มีเทปสิบสองสีที่เพิ่งซื้อนะคะ แล้วก็เป็นพวกโน้ตนี้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นเทปนะ ทุกคนที่ซื้อมาใหม่เนาะ ไม่ได้แกะ อันนี้ฉีกออกไปแล้ว นี่นะคะ ก็จะมี อยู่ในนี้ แล้วก็มีสมุด อืม อยู่ในนี้นะคะ ต่อไปชั้นนี้นะคะ จะเป็นพวก ของต่างๆที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็จะมีซองใส่เอกสารของเรานะคะ นี่ เป็นลายนี้ มีบัตรคอนที่จะไปคอน บี ที เอส ด้วยนะคะ แล้วก็เข็มขัดนักเรียนนะคะ
ต่อไป
โต๊ะนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกดอกไม้โชว์นะคะ มีขวดน้ำที่เอามาตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็อันนี้ แล้วก็กระดาษทิชชู่ที่เอามาตั้งเอาไว้นะ แล้วก็มี น้ำยาฉีดปรับอากาศห้องนะคะ กลิ่นหอมมาก ก็มีพวกโมเดลเจ้าหญิง มีหอยเฟล มี มีปากกานะคะ แล้วก็มีคีย์บอร์ด มีคอม แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก อย่างนี้นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็น น้ำหอม ระเหยกลิ่นข้าว หอมมาก แล้วก็มีลำโพง ก็ทิชชู่แล้วก็หวีนะคะ หวีมีเยอะมาก แล้วก็อันนี้ชาร์จแบตอยู่นะคะ แล้วก็เป็นผ้าปูโต๊ะลายนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นคำต่างๆนะคะ ที่เราเขียน เขียนไว้แบบนานแล้วนะคะ นี่อะไรไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปเราที่พี่มหกวาดให้นะคะ พี่บ้าน วาดสวยมาก นี่นะคะ แล้วก็เอามาติดเอาไว้ ที่สุดท้ายจะเป็นใต้นี้นะคะ ก็จะมีผ้าปูอีกลายหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลายนี้ที่ซื้อมาสองอันนะ คือมันซ้ำ ถ้าใครอยากได้บอกได้นะคะ เดี๋ยวขายต่อให้ แล้วก็จะมีพวกที่คัด <laughs> ที่งานคัดตอนงานคัดแก้นะคะ คือเยอะมาก แล้วก็มีสมุดใบบัวนะคะ ยังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็มีนิยาย สวยมาก หน้าปก แล้วก็มีเชื้อโฮมนะ แล้วก็ในนี้จะเป็นพวกงานเก่าๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกแฟ้มงานนะคะ แล้วก็มีชีทสรุปที่แบบซื้อมาไม่เคยอ่านเลยนะคะ อยู่ในนี้ อืม แล้วก็ในนี้ ในนี้จะเป็นพวกอันนี้ที่ปิดผ้าม่านเนาะ แล้วก็เป็นพวกกระเป๋าที่เป็นลายลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะไว้ในนี้ ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปรีวิวโต๊ะเครื่องเขียนก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย